สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับใน LOL wildrift วันนี้ อยู่กับ Lungjaide นะครับ วันนี้เราวันนี้ลุงวันนี้ผมบิ๊กนะครับ จะมาแชร์เพื่อนๆนะครับ พอดีมี เพื่อนๆถามนะครับว่า Jax ป่าเนี่ย ต้องซื้อของยังไง ต้องเล่นเซตไหน เพราะงั้นเดี๋ยวผม จะมาแชร์นะครับ เริ่มจากเซตไอเทมก่อนเลย นะครับเซตไอเทมนะครับ Jax เนี่ยจริงๆอ่ะสามารถเล่นได้หลายเซตค่อนข้างจะหลายเซต นะครับ ก็คือเล่นเซต ป่าตัวนี้ได้ นะครับ ซึ่งไอเทมหลักๆของ Jax ที่ควรจะซื้อนะครับ ก็คือ สามเหลี่ยม Sterak's Gage อันเนี้ยควรซื้อยังไงก็เป็นไอเทมหลักที่ควรจะต้องมีแน่นอน นะครับ อันที่สองเลยก็คือไอเทมที่เป็น อ๋อขอโทษครับ ไอเทมชิ้นแรกที่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ยชื่อ Trinity Force อันเนี้ยที่มันเป็นตัวหลักที่ต้องมีเนี่ย เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่ม ทั้งพลังชีวิต <coughs> ที่สำคัญเลยคือความเร็วในการโจมตี แล้วก็ลด cooldown skill ของเราด้วย แล้วก็เคลื่อนที่เร็วด้วย อันเนี้ยมันก็เลยเป็น ไอเทมหลัก แล้วก็ การโจมตีครั้งมันมีความสามารถพิเศษของไอเทมอยู่คือการโจมใช้ skill แล้วทำการโจมตีครั้งถัดไปใน สิบ วินาทีเนี่ย จะสร้างโบนัสความเสียหายทางกายภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะเยอะมาก แล้วมันก็จะแรงมาก นะครับ บวกกับการที่ Jax เนี่ย passive มันตีไวอยู่แล้ว มันยิ่งทำให้ Jax ตีเร็วเข้าไปอีกแล้วทำ damage ได้เยอะ นะครับ แล้ว Jax ยังมี skill ที่เพิ่ม damage ในการตีเพิ่มขึ้นอีก เพราะงั้นไอเทมอันนี้เหมาะมากเป็นไอเทมหลักที่ยังไงก็ต้องมีนะครับ ชิ้นที่สองก็คือ Sterak Sterak's Gale ก็คือถุงมือที่เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอถุงมือเนี้ยทำให้การโจมตีพื้นฐานของ Jax อะแรงขึ้น สองอันนี้ครับคือไอเทมหลักที่ป่าควรจะต้องมี ที่ Jax ควรจะต้องมี นะครับ นอกนั้นเนี่ยแล้วแต่สถานการณ์ ถ้าจะเล่นสาย damage เลยนะครับ ก็แนะนำให้ ซื้อ Blade Ruined King แล้วก็ Death's Dance ซึ่ง Death's Dance เนี่ยดีมากๆ เหมาะสำหรับสาย fighter จริงๆ เพราะว่ามันบวกทั้งเลือด บวกทั้งพลังโจมตี ลด cooldown แล้วก็ดูดเลือดกายภาพด้วย ซึ่งมันเป็นไอเทมที่ไออาชีพไฟอ่าแชมเปี้ยน fighter ควรจะมี นะครับ ส่วน Blade Ruined King เนี่ย ก็ได้ดูดเลือดเพิ่มเหมือนกัน ได้ความเร็วโจมตีเพิ่มเหมือนกัน แล้วก็จะได้โบนัสความเสียหายกายภาพเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตปัจจุบันของศัตรูด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ถ้าอยากเล่นสายแจ็ค แจ็คที่เป็นสาย damage เลยนะครับ ก็ออกไอเทมเซตนี้เลย ตามเซตนี้ได้เลย ก็จะได้ทั้งเลือด โจมตีเร็ว ตีดูดเลือด แต่ถ้าอยากเล่นสายที่ถึกขึ้นมาหน่อยนึง ก็คือเวลายืน fight เนี่ย อยู่ใน fight ได้นานขึ้น แต่ว่า damage เนี่ย ก็จะไม่เท่ากับสายเมื่อกี้นี้ ก็ให้เลือกเล่นเซตไอเทมนี้นะครับ ซึ่งการเลือกเล่นเซตไอเทมครับ มันจะต่างตรงที่เราเจอศัตรูคนไหน ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่ได้มี ไม่ได้มี carry โหดๆหรือว่าตัว poke โหดๆมีแต่ตัวบางๆที่ที่เป็นแบบ ไม่ได้มี carry ที่ใช้ skill อะครับ เป็น carry ที่ โจมตีปกติเนี่ย เราเล่นสาย damage ล้วนได้ เพราะแจ็คมี skill counter attack ซึ่งทำให้การโจมตีปกติไม่มีผลกับแจ็คอยู่แล้ว แต่ถ้าไปเจอแชมเปี้ยนฝ่ายตรงข้ามที่มันมีแต่ แชมเปี้ยนที่ใช้สาย skill ที่ใช้ skill เยอะๆ แล้วก็มี skill กระโดดหนีแจ็คได้อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะแนะนำให้ ออกไอเทมสำหรับเพิ่มพลังป้องกันอยู่บ้าง ก็อาจจะเลือกเล่นมาเป็นเซตนี้แทนได้ นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูลำดับการออกไอเทมกัน ลำดับการออกไอเทมของแจ็คนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้ฟาร์มให้ดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอัพ
Welcome to Wild Rift.
เงินขึ้นมา เลย แล้วเดี๋ยวออกไอเทมให้ดูว่าไอเทมที่ควรจะต้องออกอะ ต้องออกอะไรบ้าง โอเค เริ่มจากตอนแรกก่อนเลย ตอนแรกนะครับ
Minions have spawned.
ชิ้นแรกเลยที่เราต้องออกมาเลยอ่ะคืออันนี้นะครับ Long Sword ผมว่าพยายามผมอ่ะจะออก Long Sword ก่อนเสมอ เพราะว่าทำให้แจ็คได้ damage เพิ่ม เวลาที่ฟาร์มป่าตัวแรกอ่ะ จะง่ายขึ้น แล้วก็อัพ skill สามก่อน skill สามก็คือ skill นี้ อ่า อัพ skill นี้ก่อนเลย เพราะ skill นี้ จะช่วยให้แจ็คอ่ะ skill นี้จะช่วยให้แจ็คอะฟาร์มป่าได้ง่ายขึ้น คือผมมาทดลอง ผมทดลองมาแล้วนะครับว่า ถ้าอัพ skill สองเนี่ย แล้วฟาร์มป่าเนี่ย เลือดที่เราเหลือพอฆ่า buff red buff หรือ blue buff ตัวแรกตายไปเนี่ย เลือดที่เหลือเนี่ยน้อยกว่าอัพ skill สามนำมาก เพราะงั้นผมก็เลยแนะนำให้อัพ skill สามนำไว้ก่อน นะครับ โอเค เรามาดูลำดับต่อไป ทีนี้ พอเรา เลือกของชิ้นแรกเสร็จแล้วครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ถ้าสถานการณ์โดนกดหนัก ก็ให้เลือกซื้อรองเท้า เป็นบูทอันนี้ ทิ้งไว้ นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยให้ออก Stinger พอออก Stinger เสร็จแล้ว ผมถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะเลือกออก Sheen ต่อ เพราะว่า Sheen เนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษของอาวุธที่ทำให้เวลาเรากดใช้ skill เนี่ย มันจะสร้างโบนัสความเสียหายกายภาพเพิ่มด้วยทำให้เราทำ damage ได้มากขึ้น แล้วจากนั้นผมถึงค่อยอัพอันนี้ นะครับ นอกจากนั้นผมถึงค่อยซื้อเพจ แล้วค่อยอัพเป็น Trinity Force ทีนี้พอได้ Trinity Force แล้วนะครับ ผมแนะนำให้รองเท้าเนี่ยให้อัพเป็น Gluttony Glaive เพื่อที่ว่ารองเท้าตัวนี้ มันจะมี เอฟเฟกต์ดูดเลือดกายภาพให้เรา ทำให้เราตีแล้วเราก็จะได้ดูดเลือดมาในระดับหนึ่ง เพราะว่าเราซื้อรองเท้ามาอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราเพิ่มรองเท้าอีกพันหนึ่งเราก็จะได้ดูดเลือดแล้ว ทีนี้ชิ้นต่อไปนะครับ ถ้าเล่นสาย damage ล้วนเลยนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยก็คือแนะนำเป็น Blade Ruined King ซึ่งถ้าเป็น Blade Ruined King เนี่ย ถ้าจะขึ้น Blade Ruined King ต่อเนี่ย ก็ต้องดูนิดนึงว่า ดูนิดนึงว่าดูสถานการณ์นิดนึงว่าสถานการณ์เราโดนกดหรือเปล่า ถ้าเราไม่โดนกด เราเลือก Recurve Bow ก่อน เพราะทำให้เราตีเร็วขึ้น สร้าง damage ได้มากขึ้น ถ้าเราโดนกด เราต้องการ ถ้าเราโดนกดเนี่ยในเลนเนี่ย หรือว่าโดนกดตอนเปิด fight เนี่ย สู้อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เนี่ย เราต้องฟาร์มให้เร็วขึ้น ฟาร์มให้เร็วขึ้น ฟาร์มให้นานขึ้น กลับบ้านให้น้อยลง เพราะงั้นให้เลือก Vampiric Scepter เพราะมันทำให้เราสามารถดูดเลือดจาก creep ป่าได้ หรือว่าออกมาในเลนแล้วก็มาตี minion เพื่อดูดเลือดได้ หรือแม้กระทั่งเวลาเราเปิด fight สู้กับแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้าม เราก็ยังดูดเลือดอีกฝั่งหนึ่งได้ทำให้เราตายช้าลง นะครับ แล้วแต่สถานการณ์เนาะทีนี้พอเราได้ base rune พอเราได้ Ruined King แล้ว พอได้ Ruined King แล้วเนี่ยเราจะเริ่มมี damage ประมาณหนึ่งแล้ว พอเริ่มมี damage ประมาณหนึ่งแล้วดูดเลือดได้แล้วเนี่ย ชิ้นต่อไปที่อยากจะให้ ซื้อเนี่ยก็อาจจะเป็น Sterak's Sterak's Gage หรือไม่ก็ Death's Dance ครับสองอันนี้ แต่จริงๆอ่ะแนะนำ Sterak's Gage ก่อนนะ เพราะว่า มันเพิ่ม damage พื้นฐานเราโดยตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าโหดมาก ก็ออกของชิ้นนี้เป็นชิ้นต่อมาครับ เสร็จแล้วค่อยไปออก Death's Dance แล้วก็ค่อยมาออก Guardian Angel ทีนี้รองเท้าเราอะครับ พอเราซื้อของได้ประมาณชิ้นใหญ่ได้ประมาณ สองสาม ชิ้นแล้วเนี่ยรองเท้าเราเนี่ยเลือกได้ ว่าจะว่าจะเลือกเป็นอะไร ถ้า เจอแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้าม ที่มี skill หยุด skill stun skill ล็อกขา ก็แนะนำให้ซื้อเป็น Quicksilver Enchant เพราะกดปุ๊บมันจะลบสถานะผิดปกติทั้งหมดที่ได้รับได้ นะครับถ้า ทีมเราได้เปรียบมากแล้วเราแบบวิ่งไล่ฆ่าได้รัวๆเลยก็ซื้อเป็นอันนี้ก็ได้ เพราะว่ากดใช้แล้วมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้ นะครับแต่ถ้าเราเจอ ตัว แชมเปี้ยนอย่างเซต ก็ซื้อ Stat Stasis Enchant อันเนี้ยเป็นไอเทมที่ไว้ใช้แก้ทาง ulti ของเซต พอเซต ulti มาปุ๊บกดแช่แข็งครับ อืมเราก็ไม่โดน damage ulti เซตก็ทำอะไรเราไม่ได้ นะครับ พอเราได้ของประมาณนี้เราก็จะโหดมากเลย แล้วเราก็จะสู้กับใครหรือ fight กับใครก็ไม่มีปัญหาแล้ว ทีนี้ วิธีการอัพ skill นะครับเราอัพ skill สามไปแล้วใช่ไหมครับเราก็มาอัพ skill สองต่อ พอเลเวลต่อไปให้เราอัพ skill หนึ่งครับพอเรามีสาม skill นี้เราเริ่ม gank ได้เลย Jax เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่เรา gank ได้ตั้งแต่ได้ตั้งแต่เลเวลสามเลย เพราะงั้นเนี่ย มันจะช่วยเพื่อนได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย นะครับเสร็จแล้วพอเลเวลสี่ให้เราอัพ skill สองครับเพิ่ม damage พอเวลห้าปุ๊บ เราจะอัพ ulti ได้แล้วให้เราอัพ ulti เลยครับ เพราะ ulti เนี่ยจะทำให้เราได้ damage ฟรี เมื่อเราตีครั้งที่สามนะครับ จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เมื่อเราเปิด fight อ่ะ เวลาที่เราใช้ ulti อ่ะ มันจะเพิ่ม เกราะเวทกับเกราะ กายภาพให้กับแจ็ค โอเค ทีนี้ step วิธีการที่จะใช้ในการสู้กับศัตรูนะครับ
It's on.
เดี๋ยวผมจะลอง ตี creep ให้ดู เนี่ยถ้าเราจะเข้าแชมเปี้ยนอ่ะ เราอยู่ในพงหญ้าอย่างเงี้ย เราจะเข้าไปที่แชมเปี้ยนแล้วเราเห็นแชมเปี้ยนอยู่ในตรงตำแหน่ง creep ป่าอย่างเงี้ย เราเปิด skill สามก่อน นะครับ เราโดดเข้าไปกด skill สองตี
Bring it on.
เห็นไหมครับ มันจะตีแรงมาก ก็แล้วพอ skill สอง cooldown แล้วกด
Who's next?
skill สองใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง อันนี้คือ step ของ Jax นะครับ แล้วก็วิธีในการ ลำดับการออกไอเทมเซต นะครับ หลังจากหลังจากที่ skill เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้พอเราอัพ skill ได้ประมาณนี้แล้วคือคือเราเลเวลห้าแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องอัพให้เต็มก่อนเลยคือ skill สอง เราต้องอัพ skill สองให้เต็มก่อนเลย เพื่อที่ว่า damage เราเนี่ยจะได้ เพิ่มขึ้นถึงขั้นสูงสุด นะครับ และ skill ต่อมาที่จะแนะนำให้อัพให้เต็มเลยคือ skill สาม เราก็อัพ skill สามให้เต็ม ทีนี้เมื่อเราสามารถอัพ ulti ได้ เราก็ข้ามไปอัพ ulti บ้าง เราก็อัพ skill สามให้เต็มเป็นอันดับสอง skill หนึ่งไว้อัพเป็นอันดับสุดท้าย สาเหตุที่อัพ skill สามเนี่ย ให้เต็มเป็นอันดับสองเนี่ย เพราะว่า skill สามนะ cooldown มันเยอะ
Who wants a piece of the champ?
แล้วมันเป็น skill ที่มีประโยชน์ที่สุดที่เราจะใช้เปิดสู้กับแชมเปี้ยนศัตรูหรือ monster
Now it's my turn.
เพราะงั้นน่ะ การที่เราอัพ skill สามเต็มก่อน เต็มมาเป็นอันดับเป็นเป็นมาเป็น skill ที่สองเนี่ย จะทำให้เราสามารถใช้ skill นี้บ่อยขึ้น อ่างั้นเราใช้ให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับ cooldown เก้าวิ cooldown เก้าวิ ถือว่านานมาก ทีนี้ถ้าเราอัพเต็มล่ะ cooldown เหลือหกวิ โหลดไปเยอะมาก ถ้าอัพเลเวลเดียวอ่ะ cooldown จะประมาณสิบกว่าวิสิบต้นๆ หรืออาจจะสิบ พออัพเต็มเนี่ย cooldown เหลือแค่หกวิ ซึ่งมันทำให้เราอ่ะเปิด fight ได้บ่อยมาก แล้วก็สู้กับแชมเปี้ยนหรือ creep ป่าได้ง่ายมาก
Who's next?
นี่แหละครับ ก็คือเป็น step Jax ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์กัน ไม่มากก็น้อย อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับสำหรับ step ในการเล่น Jax ป่านะครับ วิธีการวิ่งฟาร์มนะครับ ว่าต้องวิ่งไปทางไหน ต้องทำอะไรบ้าง ก็ไปดูได้ในคลิปอื่นๆที่ผมมีลงได้เลยนะครับ โอเค อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ